สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องก่อยสุภูสุวรรณผมพอกับผมบ่อำพงท่านพระผมมาพี่น้องมา อ่อมกบนา ใส่ผักกระแยงใส่บักบวบพี่น้องโอ้ในการนี่เนี่ย อื้อหือ หอมผักกระแยงหุ่นๆพี่น้องเอ้ยมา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  หิวเดี๋ยวหิวเดี๋ยว <coughs> ใส่บักโดดความนี่พี่เนี่ย มา ตุ่มจะค่ำนี่นะ แต่ว่าบักบวบหอนได้อพี่น้องต้องเป่าก่อน อืม คักขนาด สุดเอาน้ำออมด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> มาเลย ในการในการมามา อืม แซ่บไม่ต้องมีแก้ว เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะ อืม หอมหินหิน ให้กบหน่อยสามตัว ใส่เงียบ ได้ออมสินี่ มันกินหลายคนมันติบ่คู่กัน ส่วนแห้งสมัคร ใส่เบ็ดแล้วมันบ่กินพี่น้อง เบ็ดกบกบกบมันบ่กินเบ็ดละย่ำเนี่ย ต้องใส่แงบอย่างเดียว อื้อหือ หอมผักกระแยงหินหินพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้นเลยมา ฮ้อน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  ผักฮ้อน กบกับเปื่อยดีค่อยคั่วให้น้ำมันแห้งก่อนเนาะ <coughs> คั่วให้น้ำแห้งแล้วจั่งเอาน้ำใส่อีกแล้วก็ เอาผักลง เป่าก่อนบวบๆมันร้อน เปื่อยดีครับ กบมันอยากดูแข็งเลยพี่น้องยามนี้ กบเริ่มอยากดูแข็งแล้ว ย่านบ่หมดคันบ่สดเอา โอ้ยบักพริกพอแล้ว เผ็ดแฮง อืม เคี่ยวไปซะ อ่า ได้การครับพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง เป็นแรงใจแรงใจให้ผมบ่อำพงศธร พันหล้อให้คลิปต่อไปกับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ผม สวัสดีครับ อ่อมกบใส่ผักกะแยงหอมๆพี่น้องแซ่บๆคือเก่าแล้วครับผม